บอกก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีสาวสวยมามากมาย ก่อนอื่นนะเพื่อนๆผมเมื่อกี้อาจจะแบบเก่งๆหรือเล่นอะไรที่แบบว่า เล่นอะไรที่พูดจาไม่ดีก็ต้องขอโทษนะครับ เป็นการตกลงกันก่อนเข้าแล้วว่าเราจะแบบว่าเล่นๆนู่นเล่นนี่กันนะครับผมขอบคุณป้าตือมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่ช่วย ตาลมาตาล ตาล สวัสดีนะครับสำคัญที่สุดวันนี้ขอบคุณทุกสติกเกอร์ที่ส่งมาสติกเกอร์น้อยใหญ่ น่ารักและมีค่าเท่ากันหมด ที่สำคัญนะครับสโลแกนผมคุณส่งสติกเกอร์ให้ผมตอนนี้ เวลาเที่ยงคืนสติกเกอร์มันจะเป็น run อยู่กับหนุ่มๆในวงการ TikTok นะครับผมสาวๆนี่ผมไม่เคยไปส่งอยู่แล้ว สติกเกอร์พวกคุณเนี่ยสำคัญสำหรับผมอ่ะ น่ารักมากๆน่ารักมากๆวันนี้ก็อีกเรื่องที่ดีใจมากๆนะฮะคือตอนแรกเนี่ยตกใจมากเพราะว่าเรา อะไรนะไม่ได้เรียกพี่ตาลไอ้ น้องตาล แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมมั่นใจแน่นอนไอ้น้องตาลน้องหมาของเราเนี่ยกลิ่นตัวเหม็นมากแต่พี่น้ำตาลของเราน่าจะกลิ่นตัวหอมมากเลยนะครับ พัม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  ไม่เหนื่อยเหรอครับ กูเนี่ยไม่เหนื่อยเหรอครับ ไม่เหนื่อยอยู่แล้วนะครับ มาก็เข้าสู่ช่วงนี้หนุ่มๆน่าจะมารอกันแล้วนะครับวันนี้เรามีสาวๆมาด้วย น้ำยานี่หอมจริงๆนะครับพี่มันชุ่มฉ่ำตัวผมจริงๆเดี๋ยวให้เราสาวมาดมว่าหอมจริงหรือเปล่าไอ้ยะเราจะได้แบบดักทางไว้ก่อนเพราะว่าเขาฉีดกลิ่นที่ตัวผมแล้วผมเลยวันนี้ต้องให้สาวๆเนี่ย ไม่เอาไม่ไงเบสไม่ได้ มึงไปเลยนะเบสไม่ได้พูดถึงว่าเดี๋ยวเราต้องให้สาวๆเนี่ยมาลอง test ดมเพราะว่าไหนๆเราฉีดแล้วเนี่ย เนาะมันก็ต้องลองแบบดมกลิ่นดู อ่ะ เบส บอกไว้ก่อนนะวันนี้ขุงขิงเนี่ยเขาพร้อมเต้นทุกเพลง เขาพร้อมที่จะเต้นทุกเพลงและวันนี้ คุณจะไม่ได้เห็นนะครับผมจะบอกให้เลยว่าวันนี้น้องขุงขิงเขาซ้อมนี่ไม่ใช่ตัวตนของเขานะครับแต่เขาซ้อมความเซ็กซี่มาก็จะเต้นเซ็กซี่จนคูบอลเนี่ยระเบิดเพลิงเป็นไฟ เบสมึงเลือกเพลงที่สุดยอดเลยเพราะว่าน้องเขาจะเปิดตัวออกมาแบบยิ่งใหญ่ กูกดดันอะไรปะวะ <laughs> มาขอเชิญ น้องขุงขิงก่อน คุณต้องเต้นเพลงนี้ให้เซ็กซี่ให้ได้ เข้าไปหน่อยจ้ะ
เขินอ่ะ อย่างพี่แน็กไม่เห็นนัดหนูเลยอ่ะ
ติดไมโครโฟนก่อน
สวัสดีค่ะ
มายืนฝั่งนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ก่อนนี่เดินไม่มีใครเหยียบแล้วเนี่ย
พี่เหยียบ
วันนี้เรามีนี่ด้วย อันนี้ตัวนี้ใช่ป่ะเทลีทับเบอร์เรารู้จักหรือเปล่า
เทลีทัปปี้
ก่อนอื่นนะครับผมยังไม่คุยเรื่อง art toy เรานี่ก่อน
ถูกไหมอะ อะไรคะ
พี่เหงื่อแตกมาซับเหงื่อพี่หน่อยเนี่ย ไม่ต้องกลัวดราม่า เบคขอเพลงซับเหงื่อเลยเด้
มือหนูสั่นนะ ปัง
วันนี้ ขอบคุณน้องขุงขิงมากที่มาช่วยกันขายของเนื่องจากว่ามี FC น้องขุงขิงหลายคนแบบว่าเรียกร้องว่าอยากเห็นน้องขุงขิงด้วย
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้เราม
วันนี้เรียบร้อยไหมคะ
ีเพื่อนเรามาด้วยเนี่ยวันนั้นน่ะ CEO ใช่ไหม
ความจริงคืออยากให้หนูมาเพราะว่า
ช่วยชง ชงให้เต็มที่วันนี้
<laughs> โอเค
ชงให้เป็นโอวัลตินเลยนะวันนี้
ความจริงแล้วคือวันนี้พี่แน็ก จ้างเขามาขาย
ใช่วันนี้เราอะปกติลูกค้าต้องจ้างแล้วเอาสินค้ามาให้เราแต่วันนี้พี่ยอมทุ่มทุนเอาสินค้ามาแล้วก็จ้างลูกค้ามาช่วยขายของ
เชื่อค่ะ
เพราะว่าตามความคำความที่พูดไม่ถูกเลยตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆมา
เนี่ย ลิ้นพันอีกแล้ว วันนี้มีอะไรบ้างคะวันนี้
วันนี้มีหลายอย่างมาก ซับเหงื่อพี่หน่อยเลย นี่
อีกแล้ว ซับเหงื่ออย่างเดียว
ใช่เดี๋ยวพี่จะต้องมาเจอสาว เอาจริงเนี่ยเอาตรงที่มันเปียกๆเนี่ย
ไหนอ่ะ
กลัวซับเองแล้วไม่หล่อ วันนี้เขาสวยไหมบอกพี่หน่อยดิ
เต็มร้อย
<laughs> โอเคขอบคุณครับ มาเรามาอ่านคอมเมนต์กันแป๊บหนึ่งดีกว่าว่ามีคนด่าอะไรเรากันบ้าง
เหมือนอะไรนะคะ
เขาบอกเหมือนเช็คกระจก
อุ้ย
อะไรอ่ะจะเล่นมุกอะไรอ่ะ
reference หนู
อ๋อ reference หนูวันนี้ไปเที่ยวไหนมาบ้างบอกเพื่อนดิ
วันนี้เหรอคะ วันนี้หนูไปเป็นเด็กช่างมาค่ะ
ให้ดูนี่ก่อนดีกว่าให้เพื่อนดูก่อนสวยเปล่าสวยเปล่านี่น้องบอกกูไม่ได้พร้อมมาแต่งอะไรเลยวันนี้กูไม่รู้เรื่องอะไรพอมาถึงปุ๊บไอพี่แน็กจับไปแต่งนู่นทำผมแต่งหน้าอยู่เป็นชั่วโมงนะครับ หมดเวลาไปเยอะแล้วนะครับผม
ตะลึงตึงโป๊ะ
เวลามานี่ยังเต็มใจอยู่ใช่ไหม
เต็มใจค่ะ
มาเรามาเข้าหมวดขายของกันขายของมา
พิมพ์เยอะๆ อ่ะ รัวเลยเบส
เรามาขายของกันจริงๆดีกว่า เพราะว่าเหนื่อยแล้วพี่เข้ามากี่นาทีแล้ววะเนี่ย
30
ใช่เหรอไม่ใช่เกินดิ
ถึงไหมคะถึงไหมคะ
โอ้
40
เอาจริงอยู่มาเกือบ50 นาทีแล้วมาของเขาบอกว่าน้ากับหลาน
ว้าว
เนี่ย
ค่ะ
ผมจะเป็นจิ้นปลอมเกิดมาไม่เคยมีจิ้นปลอมเนี่ยจะเป็นจิ้นปลอม
มีหมดไม่มีอะไรมีหมด
กวนๆดี
ไหนวันนี้บอกหนูว่าจะให้หนูมากินอะไรอ่ะพี่แน็ก
วันนี้
ทำไมยังไม่เห็นเล
มีของมากมาย พอดีว่ามีการปรับเปลี่ยนสลับวันนี้มีของให้เรามาลองกินเยอะแยะมากมาย
ย
อย่างแรกเลยคือ เราเรียกว่าอะไรวะ
แคบหมู
แคบหมู
แคบหมูแต่หนูอ่ะเพิ่งรู้ว่า
แคบหมูแต่หนูอ่ะ
มันคือหนูอ่ะก่อนหน้านี้หนูเรียกแคบหมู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 มาโดยตลอดแต่เพิ่งมาเห็นว่าอ๋อมันเรียกว่าแคบหมู
แคบหมูเรื่องนี้นะครับผมว่าปล่อยผ่านไปดีกว่าแล้วก็เอาตามความสะดวกว่าใครจะเรียกอะไรสำหรับผมยังเรียกว่าแคบหมู
หนูก็เรียกว่าแคบหมูเหมือนกัน
วันนี้ พี่ถามหน่อยวันนั้นอ่ะพี่ได้มีโอกาสขายแคบหมูไปแล้วแต่ว่าวันนี้ราคาพิเศษกว่านั้นป่ะ
อุ๊ย
อุ้ยคือไม่รู้เหรอ
พิเศษกว่าไม่รู้
อ๋อเราก็
<laughs> ไม่รู้วันนั้นเท่าไหร่อ่ะ
ตามน้ำไปหน่อยดิ
ไม่รู้ว่าวันนั้นเท่าไหร่
อ้าวคนละตัวกัน
เห็นไหมเห็นไหม
วันนี้มีหลายอย่างเพราะว่าจากการที่ว่าเราหาเหตุผลมาแล้วหลายคนบอกว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ชอบแบบนั่นเดียวชอบแบบมีมันด้วยบางคนก็กินแบบไม่มีมันวันนี้เราเลยจัดมาให้เยอะแยะมากมายแล้ววันนี้มีน้ำพริกหนุ่มด้วยไหมฮะ
แต่ว่ามันคู่กันนะมันเป็นของที่กินคู่กัน ใช่ไหม
แคบหมูต้องกินกับน้ำพริกหนุ่ม
ใช่กินกับหนุ่มด้วยอุ้ย
ใช่เจ๋ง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  เฮ้ยมีมุกอะไรเล่นให้หมดเลยนะ
หนูอะตอนเมื่อกลางวันใช่ไหมคะก่อนไลฟ์อะหนูได้ยินพี่บอกว่าแคบหมูอร่อยมากตอนนี้หนูเตรียมท้องมากินอาจจะได้ยินเสียงท้องหนูร้องก็ได้นะ
เรา อดข้าวมารอกินใช่ป่ะ แคบหมีก็มีเอาไอหมีมาทำนะครับ เฮ้ยพี่ควรใช้เสียงไหน
ขอเสียงหล่อกับหนูบ้าง
ได้
โอ้ย
โกหกอ่ะเวอร์อ่ะคือเกินเวอร์อ่ะ
เนี่ยไม่คือคุยกับหนูทุกครั้งอาจจะชอบแบบใช้เสียงนี้ใช่ไหมพอมีสาวเข้ามาครับผม
ใช่ฮะ
ไม่ต้องใช้
เป็นบ้าปะเนี่ย
เสียงเดิมดีกว่าใช้เสียงเดิมดีกว่า
แซวเล่นแซวเล่น อันนี้เป็นน้องนะครับนี่เป็นน้องของแท้นะครับผม
ใช้เสียงเดิมดีกว่าพี่แน็ก
เสียงแหลมๆเนี่ยเหรอ มันขัดกับหน้าตามากเลยนะ
เสียงนี่แหละ
หน้าตาก็แหลมขนาดนี้อยู่แล้ว
มันก็พอไปด้วยกันได้อยู่
เฮ้ยเราจะไม่ขายของกันจริงๆเหรอ
หนูรอกินมากเลยตอนเนี้ย
เรามาขายของเอาวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆอีกทีนึงก็ขอบคุณด้วยที่
ขอบคุณนะคะ ลอยกระทง
มาช่วยกันขายของ เดี๋ยววันนี้เรามีกระทงมาลอยเล่นด้วยลอยในบ่อบ้านเรานะฮะไม่เป็นไร นี่วันนี้จัดไฟอย่างนานอย่างไกลนะครับผมนี่ไปจัดไฟจนถึง100 เมตรตรงนู้นเลยนะไอ้ทั้งไกลๆอ่ะที่มันมีแท่งไฟเนี่ย เราจัดจริงจังมากเลยนะครับ พี่แซมเห็นดาวข้างบนป่ะนี
นี่ต้องโช่ว์ข้างๆด้วย
ไม่ต้องระวัง
อ๋ออันนี้ตั้งแต่วันนั้นหรือเปล่าคน
ไม่ใช่ตั้งแต่วันนั้นนี่จัดใหม่เลยเมื่อคืนไม่ได้หลับไม่นอนเพราะสิ่งนี้นี่แหละ